สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนูพะแนงเนื้อนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เป็นเมนูทำบุญเช้านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อนะคะ วันนี้แม่อ้อยทำกิโลครึ่งค่ะ พริกแกงพะแนง สองร้อยห้าสิบ กรัม พริกชี้ฟ้า สอง เม็ด แล้วก็ใบมะกรูด สิบ ใบนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกะทิค่ะ เป็นหัวกะทิ แม่อ้อยใช้ครึ่งกิโลนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เคล็ดลับที่จะทำให้เนื้อนุ่มอร่อยนะคะ เราจะต้องนำเนื้อเนี่ยไปเคี่ยวกับหางกะทิไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แม่อ้อยใส่หางกะทิลงไปเลยนะคะ หางกะทิเราเริ่มร้อนแล้วค่ะ ทีนี้ แม่อ้อยนำเนื้อลงไปเคี่ยวเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะเคี่ยวไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวถ้าน้ำแห้งยังไงเดี๋ยวก็มาเติมน้ำกันนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ อันนี้เราตักพักเขาไว้ก่อนนะคะ ครบเวลาที่ แม่อ้อยกำหนดไว้ยี่สิบนาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับที่จะทำให้เขา พะแนงเขาอร่อย นุ่ม ทีนี้เรามาผัดพริกแกงกันก่อนนะคะ มันจะได้หอมๆ น้อยใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ โอเค พริกแกงเวลาทำพะแนงนี้เราต้องหาพริกแกงที่ดีๆนะคะ เวลาเราแกงออกมานี้เขาถึงจะอร่อยนะคะ โอเค หอมทั่วบ้านแล้วทีนี้แม่อ้อยนำหัวกะทิลงไปเลยค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หอมหอม ทีนี้เรามาเริ่มปรุงกันนะคะ ก่อนอื่นแม่อ้อยใส่ผงปรุงรสลงไปก่อนค่ะ นี่นะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อความแซ่บนัวนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เป็นสองช้อนนะคะ พะแนงนี่คือ รสชาติเขาจะออกหวานนำนะคะ หวานเค็ม น้ำปลาอย่างดี ใส่ไปสองช้อนก่อนนะคะ เพราะเผื่อพริกแกงเขาเค็มค่ะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เนื้อลงไปค่ะ อีกครึ่งช้อนนะคะ โอเค รสเราได้ที่ละ กะทิเขาก็เริ่มแตกมันแล้วนะคะ ทีนี้เรานำเนื้อลงไปเลยค่ะ ท้ายสุดนะคะ แม่อ้อยขอใส่หัวกะทิเพิ่มลงไปค่ะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาโรยด้วยตัวนี้เลยค่ะ ใบมะกรูด ตามด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ เท่านี้เองค่ะ ทำกันง่ายๆสไตล์เราเองค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขา แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ